วันนี้เราจะทำข้าวหมกเนื้อนะครับ
এই এই আর দিও না মই পাগল হয়ে গেছো। আটা দেবে না কষ্টিপ দিবে।
เขาจะปั้นแป้งมาปิดรอบๆฝาหม้อครับ โอ้
তো দিয়ে
น่ากินมากครับ
আটা তো নিচে রয়েছে। হ্যাঁ, মাংসটি।
เป็นไงพี่
เผยใหม่ติดมือเต็มเลย
โอ้ข้าวติดมือ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับ วันนี้เราก็จะทำอาหารกินกันที่ช็อปนะครับ จะเป็นอาหารท้องถิ่นของชาวบังคลาเทศนะครับ วันนี้เราจะทำข้าวหมกเนื้อนะครับ แล้วก็เมนูปลาเผานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้วิธีการปรุงอาหารของชาวบังคลาเทศจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เตรียมเครื่องกันอยู่ครับเนี่ย นี่ครับ วัตถุดิบนี้ก็คือผมให้ตังค์เขาไปซื้อนะครับ ก็เตรียมของกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตอนเช้าเขาก็ซื้อแล้วเขาก็นำพวกวัตถุดิบนะครับมาทำอาหารกันครับ วันนี้ ก็เป็นการรีแลกซ์ครับวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ครับ อันนี้นะครับเชฟแจ็คก็ทำปลาเผานะครับนี่ครับ เอาได้เราได้ปลานิลมาครับเนี่ยเราก็จะเอามาเผาเกลือนะครับ ผมคิดว่าชาวบังคลาเทศเขาคงยังไม่เคยกินครับปลาเผาของไทยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเชฟแจ็คก็จัดให้ครับวันนี้ นี่ครับเตาที่เราจะทำอาหารกันนะครับ นี่คือเตานี้ครับ ก็น่าจะเป็นเอ่อเตาที่ประกอบอาหารเป็นข้าวหมกเนื้อนะครับนี่ครับก็จะเป็นเตาแบบนี้ครับ นี่นะครับเอ่อเรามาดู นี่ครับครกของบังคลาเทศครับเนี่ยครับ แตกต่างจากครกที่ไทยไหมครับนี่ นี่ครับเขาก็จะเป็นเอ่อที่นี่จะเป็นครกเหล็กนะครับนี่ครับ ทำมาจากเหล็กครับเนี่ยครับ นี่ครับสากเขาครับนี่ <laughs> นี่ครับสากเขา <laughs> เออแปลกดีครับเนี่ยเป็นเป็นครกเหล็กนะครับเนี่ยแล้วเขาก็บดกระเทียมบดพริกกันแบบนี้ครับนี่ครับ เออก็แปลกดีครับบังคลาเทศ เออเขาเขาซอยหอมแปลกๆนะครับซอยแบบ เร็วมากครับไม่รู้จะหั่นมือหรือเปล่า <laughs> นี่ครับเชฟ เชฟชาวบังคลาเทศนะครับนี่ อากัสครับอันนี้เป็นเอ่อคนงานของเราเองครับ นี่ครับเครื่อง เครื่องเขาก็จะเนี่ยครับเตรียมไว้ประมาณนี้ครับนี่ครับพวกนมผงอันนี้ก็จะเป็นเอ่อผงครับเป็นผงพริก นะครับแล้วก็มีพวกนี้ครับพวกเครื่องเทศครับ มีนี่ด้วยครับขาดไม่ได้ผงชูรสครับนี่ต้องมีครับนี่บังคลาเทศเขายังใส่เลยครับผงชูรส นี่ครับแล้วก็มีพวกมะนาวครับเนี่ยแล้วก็ นี่ครับ ซอสพริก ซอสมะเขือเทศกับซอสพริกนะครับอ่าอันนี้จะเป็นผงบิยานี่มัสซาล่านะครับนี่ครับขาดไม่ได้ครับเนี่ย เขาก็จะเอาไว้ใส่กับข้าวหมกนะครับเนี่ยครับ หมกเนื้อหมกไก่หมกแพะหมกแกะอะไรได้หมดครับเนี่ยครับ ครับเราก็จะมีนี่ครับน้ำมันนะครับ อันนี้ก็หอมครับที่เขาหั่นไว้ครับ ก็เตรียมที่จะทำอาหารครับเนี่ยครับเตรียมเครื่องกันอยู่ครับตอนนี้ นี่ครับอากาศก็ หั่นพริกครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยআর দিও না মই পাগল হয়ে গেছো, আর দিও না।
นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเตาปลาเผาครับเนี่ยอันนี้เราก็ ย่างเรียบร้อยครับเนี่ยอันนี้ก็ห่อฟอยล์อย่างดีครับเชฟแจ็คเขาก็จัดให้นะครับ นี่ครับก็ เอาจากเศษเหล็กหน้างานครับมาทำเป็นเตาครับเนี่ย นี่ครับก็ modify เป็นเตาย่างครับ เอาไว้ย่างเนื้อย่างปลาย่างอะไรก็ ว่ากันครับเนี่ย ก็คนไทยนะครับเราก็ทำกัน handmade ครับไม่ได้ยากครับฝีมือคนไทยทำได้ทุกอย่างครับ เนื้อเขาก็จะหมักแบบเอานมผงนะครับเนี่ยครับผสมกับน้ำแล้วก็เอามาเอามาหมักที่เนื้อนะครับ อย่างนี้ครับ นี่ครับเขาเขาเขาจะใช้เป็นไงครับเนี่ยครับเป็นนมผงครับ นมผงแล้วก็หมักลงไป กับเนื้อนะครับนะครับ แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศครับหมัก นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เตรียมเตารอครับ นี่ครับเตาที่เราจะเอ่อทำเป็นข้าวหมกเนื้อนะครับนะครับเตาก็จะประมาณนี้
মস্ত সবই লয়ে গেছে, একটা তো লাগে না দোয়া ফেললাম।
นะครับฝั่งด้านนี้ก็ ปลาเผาครับฝั่งนี้ปลาเผาห่อฟอยล์ครับ นี่ครับเขาก็จะทอดหอมกันนะครับเนี่ย นี่ครับจะทอดแบบนี้
এটাই তো রান্ধুম, এই তিনটাই রান্ধুম।
ফালাই দিও না ভাই, লাল।
এই যেমন আশিক ভাই, এই যে এই যে আশিক ভাই, এই এই আশিক ভাই এখানে লেখছে না উপরে এটা কি হইতেছে?
นี่ครับเขาก็จะใส่ เนื้อที่เราหมักนมไว้นะครับ นี่ครับ
ฟอยโนแฮปหรอ นู่น
সরাসরি
อ่าเนี่ยครับก็ต่อไปก็จะใส่ข้าวครับเนี่ย
বিদেশে সে অনেক রান্না
เนี่ยครับข้าวก็จะเป็นเอ่อเป็นข้าวเม็ดยาวครับเป็นข้าวบามาติกครับเป็นของเอ่อบังคลาเทศอินเดียนะครับที่เขานิยมทานกันครับ นี่ครับเขาก็ใส่ ใส่ข้าวนะครับ
আস্তে আস্তে জাল দাও, এত বেশি জোরে জাল দিবে না, তাহলে কিন্তু নিচ দা লাগিয়া যাবো গা। হালকা।
এটা আমরা নিজেরাই পার্টি করতেছি।
দেখি দিয়ার ভিতর নাড়াচাড়া করবে না।
না না,
ก็ตอนนี้ก็จะเอาพวกเอ่อเครื่องเทศเครื่องเคียงนะครับใส่ไป
ওই
นะครับก็จะมีอันนี้จะเป็นเม็ดบ๊วยนะครับนี่ครับ แล้วก็ลูกเกดครับเนี่ยเนี่ยครับจะมีลูกเกดนะครับเนี่ยครับลูกเกดแล้วก็มีพริก ครับ
গিরে গো গিটা বেনছে সস
দিছে দিছে।
นะครับแล้วก็โรยโรยด้วยพริกนะครับ โรยด้วยพริกเขียว
হ্যাঁ
এই সস কি দেওয়া হয়েছে রে ভাই?
কি
সস কি দিছিলেন?
দিছে?
นี่ครับเราก็ตามด้วยหอมเจียวครับนี่ครับ นี่ครับหอมเจียวนะครับ โรยหน้าครับ
আটাটা গোলাও, আটাটা আটা দেবে না, কষ্ট দিবে।
นะครับแล้วก็จะเอาฟอยล์นะครับปิดไว้นะครับ <coughs>
আবার দেন প্রথম থেকে।
ก็เหมือนแบบเอาหมก เนื้อไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็จะเอาข้าวใส่แล้วก็เป็นพวกเครื่องเคียงเครื่องเทศเขานะครับใส่ด้านบน นะครับแล้วก็ปิดฝาครับรอข้าวกับเนื้อสุกอะไรประมาณนั้นครับ นี่ครับก็หลังจากที่เรารอข้าวสุกนะครับเราก็จะมาปั้นแป้งนะครับนะครับเขาก็จะมาปั้นแป้งคล้ายๆกับแป้งโรตีนะครับ
এলো লাগাও লাগাও।
เนี่ยครับเขาจะปั้นแป้งมาปิดเอ่อบริเวณรอบๆฝาหม้อครับนะครับนะครับ
মানে এটা আটকাইতেছে, দেখছেন, এটা তো হাওয়া বাইরে যায়।
ওই যেমনি কইছে এমনি দিছে।
প্রধান বাবুর্চি আইসা পড়ছে।
ওই হালকা জাল দাও, কইরা যাবে কিন্তু।
นี่ครับก็ปิด ปิดนี่คือปิดรอบเลยนะครับนะครับปิดรอบเลยสี่เหลี่ยม
হালকা হালকা জাল দাও।
আশিক ভাই, সাতজন হয়েছিল, একজনও নাই। কি লাইভ চলতেছে তাইলে?
মাছ তো কি তেল দিয়ে
นี่นะครับ ลูกน้องทนไม่ไหวครับก็ซัดปลาเผาก่อนเลยครับเนี่ย นี่ครับ ซัดเรียบเลยครับปลาเผา เป็นครั้งแรกนะครับที่เขาได้กินปลาเผาแบบนี้ครับแต่ว่านี่ครับเขาจะไม่ทานน้ำจิ้มแบบบ้านเราครับเขาจะทานกับซอสมะเขือเทศนะครับ ครับ ครับ
বড় ভাইদের মাছের কাটা উলে নিয়ে যাবো না।
อืมกู๊ด <laughs> เออเป็นเป็นครั้งแรกครับที่เขาได้ทานแบบนี้ครับ
খাবার।
ส่วนมากนะครับคนงานของเรานับถือศาสนามุสลิมครับก็ก็ไม่สามารถที่จะทานแบบอาหารไทยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าจะให้เขาทานอาหารเนี่ยก็ก็ต้องฮาลาลนะครับก็ต้องถูกกฎหลักศาสนาเขานะครับถึงจะรับรับประทานอาหารที่เราจัดให้ได้นะครับ ต้องฮาลาลเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ครับเชฟแจ็คก็ป้อนข้าวลูกน้องครับนี่แดงครับแดงเบลเล่ ประจำบังคลาเทศครับนี่ โอ้โห เลี้ยงอย่างดีครับนี่ อ้วนอิ่มหนำสำราญครับนี่อ้วนปักเลย นี่ครับลูกมันครับนี่ครับมีสามตัว ตัวแดงนั้นก็คือตัวพ่อนะครับนี่ก็คือลูกมันนะครับ ออกมาสามตัวนะครับนี่กำลังน่ารักเลยนี่ครับหมาน้อยบังคลาเทศครับ นี่ครับกำลังสวยนะครับเนี่ยหมาบังคลาเทศก็จะไม่เหมือนหมาหมาไทยนะครับมันจะเหมือนแบบ ตัวจะเตี้ยกว่าแล้วจะอ้วนกว่านะครับนะครับจะกลมหน้าจะสั้นนะครับนะครับเนี่ยหมาหมาที่ บังคลาเทศกับอินเดียนี่น่าจะคล้ายๆกันนะครับ
A few moments later.
นะครับนี่ นี่ครับก็ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับข้าว
এ পুরা গন্ধ বেরিয়ে দিয়েছিল।
পুরা গন্ধ হয়েছে নিচে আর ভাত হয়ে গেছে।
นี่ครับ สุกทั้งหมดแล้วครับข้าวก็ หอมมากครับ
এই পানিগুলো প্রথম থেকে দিলে
น่ากินมากครับ
শুকনো চাল
กลิ่นนี่หอมเครื่องเทศ
কেলিং
ออกมาเลยครับ
এ ঘুটে
হ্যাঁ
দিয়া
এই বানাইছি জানেন,
এই হেল্পার ভালো করে ধোয়া দিয়া
পাগলের ডাক্তার নাই,
দিয়া দিও দশ তারিখে আল্লাহ দিও আছে।
মেলা দুইছি
อ่ะโอเค go
না ভাই আমি ছোট মানুষ ভাই।
ছোট মানুষ।
นี่ครับโต๊ะเราก็ จัดด้วยเอ่อ
তলে ধরন লাগবে। হ্যাঁ
এটা পারেন, এটা পারেন।
ใบตองครับเนี่ยครับ
এই হ্যান্ড গ্লাসটা আছে,
เราก็จัดจัดโต๊ะแบบ
দূর দাও, ওইটা দাও ওইটা দাও, নিচে ধরন লাগবে।
บ้านๆนะครับ
হুম, এটা লারা দাও।
นะครับ
হ্যাঁ
โอ้ สวยครับ
লাগিয়ে গেছে ওর সাথে।
আর একটু দিয়ে দাও,
น่ากินมากครับ นี่ครับ
নিচে তুলান যাবে না।
กลิ่นกลิ่นหอมมากครับข้าว
এই
เอ่อหมกเนื้อนะครับ
কাগজ উঠাও
เมนูนี้ที่นี่เขาจะเรียกว่า
এ পেপার পেপার ঠিক আছে, ভুল হয়েছে একটা
บีฟ เบียนี่ครับ
পানি আগে
দে।
ครับ
আগে নিচে পানি দেওয়া লাগবে।
บีฟเบียนี่นะครับ
আরে মাংস লইব না,
আরে মাংসগুলো সব লেগে গেছে।
ครับหอมมากครับเนี่ย กินแบบโอ้โห หิวข้าวแล้วครับ
এমনি একটা কাজ করেন, এ ধরেন ধরেন
ছোট চামিচটা কই?
<laughs> เนี่ยครับเดี๋ยวเราลองชิมเนื้อก่อนครับนี่ครับเนื้อ
এটি দিলে দেওয়া যাবে না, এটি দিলে গন্ধ হবে। এমনি
อืม
আয় না কে
เนื้อนุ่มมากครับ อร่อยครับ ก็ตักแบ่งกันครับ
মাংস গো হয়েছে হয়েছে, এটি খাই এলো।
นี่ครับต้องให้เชฟแจ็คครับตักให้ <laughs> ตักเสร็จแล้วก็นี่ใส่
จัดจานจัดจาน
จัดจานครับใส่ผักใส่มะนาวครับนี่ครับแบบนี้
Many many hungry.
লেবু
একটা করে দিন না, দুটো লেবু
এতটুকু এরা খাই পারবো।
Why you hungry?
Not finish.
<laughs> Not finished.
Hungry. Only one fish eating.
<laughs> นี่ครับกินปลาไปก็ยังไม่อิ่มครับนี่ครับแล้วก็รอกินข้าวครับ
এই মাছ কি করছেন?
นี่
পুড়ছে বেশি।
นี่ครับบรรยากาศก็เป็นกันเองครับอบอุ่นครับเอ่อคนไทยกับคนบังคลาเทศนะครับนี่เป็นครั้งแรกครับที่ที่เอ่อให้ลูกน้องทำอาหารให้ชิมนะครับ ปกติเราก็จะซื้อจากร้านข้างนอกครับมาเอ่อรับประทานกันนะครับ แต่ว่าวันนี้อยากชิมอาหารฝีมือลูกน้องครับนะครับเขาก็โอเคครับเดี๋ยวจัดให้อะไรเงี้ยก็เอาตังค์มาอย่างเดียวพอบอสขอตังค์อย่างเดียว แล้วก็โอเคเอาผมจัดให้ครับนะครับวันนี้ก็หมดไปทั้งหมด สามพัน ธากานะครับ ก็จะมีข้าวหมกเนื้อนะครับ แล้วก็ปลาเผานะครับ
You eating เลย
แล้วก็จะมีนะครับสปีดนะครับเนี่ยครับเครื่องดื่มชูกำลังบ้านเขานะครับ
Cutting cutting eating.
อืม
นี่ครับเดี๋ยวให้เชฟแจ็ครีวิวก่อนครับคนแรกนะครับนี่ครับเชฟแจ็ค
ও মিস্টার বাম্পিং।
কাকু।
อือฮึ
কাকু স্লিপ কাকু।
এ নয় শুরু করি তো খিদে নেই গেছে, ভালো লাগে না।
ครับเราก็กินแบบบ้านๆครับเนี่ยครับใส่ใบตองกินเลยครับ
บีบมะนาว
লুডুসে না না।
พริก
আর লম্বা লইলে তাইলে বল।
শশা
এখন ভাই আইছেন না।
একটা দিছো আর একটা দাও নাই।
ใส่มะนาวใส่พริก
শশা।
อือฮึ
পরে বললো।
อืม
ওরাটা তো নিচে রয়েছে। হ্যাঁ,
ওরাটা নিচে, যেটা ফুটছে বেশি না, এটা নিচে।
อือฮึ
เป็นไงพี่รสชาติ
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้
ছবি তুলো, ছবি তুলো পরে খেও।
ওকে আমি খাই।
พี่แจ็คเป็นไงบ้างครับเนี่ยที่ได้
ก็
ชิมข้าวด้วยมือครับ
โอเคอยู่ครับ แต่ก็เหมือนเขยใหม่
อ่า
เขยใหม่ติดมือเต็มเลย
เป็นไงพี่ โอ้ข้าวติดมือ
เละ
ข้าวติดมือนะครับนี่ครับ
เละเละ
นี่ครับก็เป็นครั้งแรกครับที่เดี๋ยวมาลองชิมข้าวด้วยมือนะครับ
เละเละ
นี่ครับบรรยากาศก็จะอย่างเงี้ยครับอบอุ่นเป็นกันเองครับนี่ครับ
এই সস দিন না।
গুড।
দেন তো এক সাইডে দেন।
দেন তো যেটা নি করেন।
হুম, আর খাওয়া লাগবে।
এক সাইডে দেন।
นี่ครับเอาเดี๋ยวเรามาลองชิมครับเนี่ยวันนี้ผมขออนุญาตใช้ช้อนนะครับนี่ครับ
এটা এনে বসলে দেন।
นี่ครับเดี๋ยวลองมาลองชิมกันนะครับข้าวหมกเนื้อครับของที่ลูกน้องเราทำให้ชิมนะครับ
বাংলায় দিয়ে
খাইয়া দেখ।
বাংলায় দিয়ে গুড।
อ๋อไทยแลนด์ก็ลืม
ওইটা বাজার মধ্যে দিয়া
อืม รสชาติดีครับ ใช้ได้เลยครับ ลูกน้องก็ทำอร่อยเหมือนกันครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะเอ่อซื้อมาจากข้างนอกนะครับ แล้วก็มาจัดจัดปาร์ตี้กันนะครับ แต่ว่าวันนี้ให้ลูกน้องทำให้ก็เออฝีมือดีเหมือนกันครับ ก็เป็นครั้งแรกครับที่ให้ลูกน้องเอ่อทำอาหารให้ชิมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ข้าวหมกเนื้อนะครับเป็น
হুম তবে।
เป็นอาหารพื้นเมืองของชาวบังคลาเทศแล้วก็ชาวอินเดียนะครับ ใครมีโอกาสได้เดินทางมาที่บังคลาเทศหรือว่าอินเดียนะครับ ก็
Be good.
อย่าลืม
Like no good.
มาชิมข้าวหมกได้นะครับ ก็ข้าวหมกที่นี่มันก็จะมีพวกข้าวหมกไก่ ข้าวหมกเนื้อ ข้าวหมกแพะ ข้าวหมกแกะ
มันต้องปานีพูน
อร่อยทุกหมกเลยครับ
อืม
ก็ลองมาชิมกันดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เนี่ยครับ ผ่านไป ยี่สิบ นาทีครับ เนี่ยครับ ซัดกันเรียบเลยครับ หมด ไม่เหลือเลยนะครับ เนี่ยครับ ทั้งหมดวันนี้ครับ ที่ผมให้ตังค์ไปซื้อข้าวมาทำอาหารกันวันนี้ครับ ก็หมดไป สามพัน ธากานะครับ ก็เป็นเงินไทยก็พันกว่าบาทนะครับ ได้กินกันหลายคน อาหารที่นี่ไม่ได้ราคาแพงนะครับ ก็ถือว่าราคาถูกมากนะครับ ยิ่งซื้อมาประกอบอาหารกันกินกันอย่างเงี้ยครับ ได้กินกันหลายคนด้วยครับ พันกว่าบาทนี่ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ เออ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ